สวัสดี ยังมีเสียงอยู่ ก็ได้มาคุยกัน หมดเสียงเมื่อไหร่ก็มาคุยกันไม่ได้ แต่วันนี้ ได้มาคุย ในเรื่องการจัด งานฉลอง อายุ เก้าสิบเก้า ปี ก็นับว่า เป็นงานที่ พอเหมาะพอสม สวยงามเกิดขึ้นจาก ศรัทธา ท่านทั้งหลาย การที่ จะมีงาน ให้เกิดเป็นประโยชน์จริงๆนั้น ก็เกิดขึ้นจากบุคคล ที่มารับคำสั่งสอน เมื่อรับคำสั่งสอนไปแล้ว ก็ได้แสดงออกมาว่า ได้แก้ไข จะ ความเป็นอยู่ต่างๆให้ดีขึ้น ดีในด้านจิตใจ ก็เป็นตัวอย่างที่ น่าจะคิด ว่าสมาธิที่หลวงพ่อ ได้วางแนววางแผนไว้นี่ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นมาได้จริง เพราะว่า ธรรมดาแล้ว เมื่อจิต มันมีอารมณ์ก็ถือว่า จิตไม่สงบ แต่เมื่อขจัดอารมณ์ออกไปได้แล้ว ก็เหลือจิตเป็นหนึ่ง เมื่อเหลือจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผิดพลังจิต เมื่อจิตผิดพลังจิตแล้วพลังจิตก็ไปทำให้จิตใจของเรานี่ พัฒนาขึ้น คนเรานี่ได้พัฒนามา ตั้งแต่ยังไม่นุ่งผ้า สมัยก่อนไม่นุ่งหรอกเขามีแต่ เปลือย แล้วก็ได้มีการพัฒนาสมอง ขึ้นมาจนกระทั่ง เป็นแฟชั่น ต่างๆขึ้นมา นี่ก็เพราะว่าการพัฒนานี่ เพื่อความบรรลุธรรมะก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในการที่จะให้ ธรรมะเป็นประโยชน์นั้นก็ต่อเมื่อ สามารถ <coughs> ดึงจิตใจให้มามีศรัทธาให้ได้ ถ้าหากว่าไม่สามารถจะดึงจิตใจให้ได้แล้ว ก็เป็นงานไม่ได้ รวมตัวกันไม่ได้ แต่เมื่อสามารถดึงจิตใจได้แล้ว ไม่ต้องชักชวนอะไรกันมาก เพียงโบกสัญญาณมือเท่านั้นเอง คนก็มาได้เต็มที่แล้ว เมื่อมาเป็นหมู่เป็นคณะเขาเรียกว่า คณะปฏิบัติธรรม คณะปฏิบัติธรรมหายาก มีแต่คณะอื่นๆก็เยอะแยะ แต่คณะปฏิบัติธรรมนี่ เป็นคณะที่จะต้องมีศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธาแล้วก็เป็นคณะขึ้นมาไม่ได้ ทีนี้การที่ คณะทั้งหลาย ได้ก่อตัวกันขึ้นมาจนกระทั่ง สามารถเป็นสถาบันพลังจิตานุภาพ สอนให้คนรู้จักการทำสมาธิ เราไม่ได้สอนเพื่ออะไร สอนคนให้คนดี สอนให้ตัวเขาประพฤติดี เท่านี้ก็ถือว่าได้ มีดึงศรัทธาคือศรัทธาเนี่ย ให้เกิดขึ้น เมื่อดึงศรัทธาให้เกิดขึ้นแล้ว เราก็ปฏิบัติตาม อย่างที่พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงสั่งสอน พวกเรา ให้ไม่รู้อะไร พระองค์สอนว่าให้รู้ทางผิดให้รู้ทางถูก ทางผิดนั่นก็คือผิดมรรคทั้งแปด ถ้าหากว่าความถูกก็ถูกมรรคทั้งแปด แสดงความผิดความถูก แล้วคนก็เกิดศรัทธากันทั่วโลก อย่างนี้ความจริงเป็นอย่างนั้น เมื่อ ไปเชื่อความผิดแล้วมันก็เรียกว่างมงาย แต่เชื่อให้ถูกต้องมันก็เรียกว่า มีสติปัญญา สติปัญญาเหล่านี้ เราจะหาได้จากสมาธิ ดังที่พวกเด็กๆเขามาแสดงออกว่า เมื่อเขา ได้มาทำสมาธิแล้วมันแก้ปัญหาได้ แต่ก่อนแก้ปัญหาไม่ตก เวลานี้แก้ตกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ถูกต้องว่า เรา มีสติแล้วก็มีปัญญา คือ อันดับแรกจะต้องมีสมาธิซะก่อน ถ้ามันมีสมาธิอันอื่นก็ยังเกิดไม่ได้ เมื่อไม่มีสมาธิสติก็หายไป สติหายไปปัญญาก็ไม่มีแล้ว ถ้าหากว่ามีสมาธิสติก็ตามมา สติเมื่อสติตามมาปัญญาก็เกิด อย่างที่เราเดินทางไปก็ดีไปที่ไหนก็ตาม เข้าห้องน้ำแหวนราคาวงเราเป็นล้านเอาไปวางไว้ในห้องน้ำ แล้วก็กลับบ้านมือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่าขาดสติพอถึงบ้าน อ้าวลืมแหวนเพชรไว้ที่ ห้องน้ำแล้วกลับคืนไปมันไม่มีเหลือแล้ว เป็นอย่างนั้น นั่นเรียกว่าขาดสมาธิ พอขาดสมาธิมันก็ขาดสติ พอขาดสติก็ขาดปัญญา เมื่อมีสมาธิ มันก็มีสติเมื่อมีสติก็มีปัญญา เท่าที่เราพากันแก้ไขอยู่ทุกวันนี้ ก็จำเป็นจะต้องมีสติเป็นเครื่องยับยั้ง ถ้าจะปล่อยให้ จิตของเรานี่แก้ไขไปตาม หนทางของกิเลส ที่มีอยู่ มันก็ไปตามเรื่อง เรียกว่าเดินพา จิตใจของเราเดินทางผิด แต่เวลานี้เราได้เดินทางถูกแล้ว เพราะเราต่างคนก็ต่างทำสมาธิ ทำสมาธิก็ได้พลังจิต พลังจิตเมื่อเราทำแล้วนี่มันจะไม่สลายตัว มันจะอยู่ไปทั้งภพนี้และภพหน้าด้วย อย่างที่เราไปเรียนหนังสือ เรียนหนังสือมหนึ่งมสองไปถึงมหาวิทยาลัย ก็เก็บเอาไว้ในสมอง ก็ยังอยู่ เรียนแพทยศาสตร์ก็ยังเป็นหมอ เรียนวิทยาศาสตร์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ เรียนเกษตรศาสตร์ก็เป็นเกษตรศาสตร์ แล้วก็ยังจำได้ จำได้เพราะอะไร เพราะว่ามีสมาธิ สมาธินั่นน่ะมันมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่ว่า มนุษย์ทั้งหลาย เขาไม่ ได้คำนึงถึง พอคำนึงถึงก็มาร้องอ้อว่าใช่ใช่แล้ว ว่าเมื่อไปลืมแหวนไว้ ในห้องน้ำ ไอ้ตอนลืมแหวนมัน สติหายไปแล้ว ถ้าสติมีอยู่ไม่ลืม หรือว่าการที่เราจะทำอะไรต่างๆนี่ เพื่อความสำเร็จก็เช่นเดียวกัน ต้องมีสติ เรียกว่าทำหวังแต่ผลอย่างเดียว ไม่ได้คำนึงถึง สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเยอะแยะ เพราะฉะนั้นสมาธิจึงถือว่า เป็นส่วนทั้งทางโลกและทางธรรม ทำให้เราได้รับ ความจริง ความจริงที่มันเกิดขึ้น เมื่อเรามีสติแล้ว หลวงพ่อ ก็คิดว่า ช่วยได้เยอะ เคยเห็น เคยพบอยู่เคยเห็นคน ญาติโยม เข้าไป ไปถึงก็ จับขาเด็กเด็กมันเล็กเนี่ย เอาไม้มาตีโอ้โห แทนที่แม่พ่อแม่จะน้ำตาร่วง หลวงพ่อไปนั่งน้ำตาร่วงอยู่ ว่า อะไร แก้ปัญหาอย่างนี้เหรอครอบครัว เกิดใช้เพราะฉะนั้น การทำสมาธิจึงเป็นเรื่องที่ช่วยทุก ทุกอย่าง ให้เกิดสติปัญญาระงับความโกรธอะไรต่างๆเหล่านี้ มีเหตุมีผล เพื่อดำรงชีวิตอยู่ เพราะว่าเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วก็ตายไป คุณงามความดีที่เราทำไว้กับใจของเรานั่นแหละ ไม่ตายไปตาม ร่างกายนี้หรอก ยังอยู่วิญญาณยังอยู่ ก็จะต้องรับความฉลาดหรือความโง่ ติดตัว ไปเรื่อยไป ในโอกาสที่ได้มาชุมนุมกันในที่นี้ ก็ขอ เตือนท่านทั้งหลายว่า ให้พยายาม ที่จะเผยแพร่ สมาธิของเราให้กว้างขวางยิ่งขึ้น จะได้เป็นประโยชน์ ทั้งชาตินี้และชาติหน้าขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี
สาธุ